สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายก็จะพามาดูรถครอบครัว Hyundai H วัน ตอนนี้เรา ยังมีอยู่สามคันนะคะสามคันที่ยังไม่มีเจ้าของเนาะขนาดเขามีเจ้าของหมดแล้วเนาะเดี๋ยวฝ้ายจะพามาดูสามคันที่ไม่มีเจ้าของเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันแรกของเรานะคะเป็นรถ Hyundai H วัน คันตัวนี้จะเป็นตัวหน้าหวีนะคะรถสวยนะเป็นสีดำเดิมนะคะรถคันนี้มีสิบเอ็ดที่นั่ง เราดูภายนอกกันก่อนดูผิวพรรณของเขาความสวยงามของเขานะคะดู ตัวนี้เป็นตัวดีรักนะคะดีรักนะดูนะเดี๋ยวเราไปดูภายในของของห้องเอ่อของคนฝั่งคนขับก่อนเนาะ ดูพวงมาลัยสามก้านมัลติฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยไม่ได้ช้ำเลยนะทุกคนแล้วก็มีเครื่องเสียงก็เป็นจอสัมผัสได้เกียร์ออโต้แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เช่นกันมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยนะคะภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้มีม่านมาด้วยนะคะมีม่านมาให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็เบาะของฮุนไดก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือสีครีมครีมเป็นเบาะหนังนะคะดูเราต้องดูฝั่งคนขับเนาะ อ่าโอเคดูสะอาดสะอ้านนะคะถือว่าเจ้าของเขาดูแลรถดีนะคะ อันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะทุกคนดูเขาจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะแต่ค่อยๆสไลด์ ก็ใครที่แบบว่าชอบเนาะชอบแนวรถครอบครัวท่องเที่ยวฝ้ายแนะนำเลยนะฝ้ายดูเขาติดผ้าม่านมาให้ทั้งหมดเลยนะคะรอบคันเลยนะทุกคนมีแอร์ให้รอบคันเช่นกันบอกเลยว่าแอร์ฮุนไดโคตรเย็นเย็นฉ่ำๆเลยนะคะบอกเลยไม่ต้องกลัวว่าเดินทางไกลแล้วจะเราจะร้อนจะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยฮุนไดสามารถสตาร์ทรถติดได้ทั้งคืนเลยนะคือแบบว่าไม่เป็นอะไรเลยแอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ นะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรถ Hyundai H วัน ตัวหน้าตึกนะคะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีสิบเก้านะคะแม็กใหม่ยางใหม่สี่ล้อเลยเป็นสีบอลนะคะสีบอลสีเทานะแล้วก็รถสวยมาก รถคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะไมล์ห้าหมื่นรถคือไมล์น้อยตัวนี้เป็นตัวทัวริงนะคะรถคันนี้ คือสวยเดิมมากๆไมล์น้อยมากๆไมล์แท้ด้วยนะนี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยสะอาดสะอ้านนะจ๊ะพวงมาลัยไม่ช้ำนะคะใครที่เดินทางใกล้ทางไกลฝ้ายแนะนำเช่นกันคันนี้แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยตัวใหม่เบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะอันนี้เขาเปลี่ยนเบาะมาใหม่นะคะปกติฮุนไดไม่ใช่สีนี้อันนี้เขาเปลี่ยนเบาะมาใหม่นะทุกคนเป็นเบาะหนังสีดำดูหรูหราอลังการเลยนะดู เดี๋ยวไปดูฝั่งของ ทางด้านในเนาะนี่ก็จะเป็นเบาะ VIP นะคะเขาจะเปลี่ยนเบาะใหม่หมดเลยนะอันนี้เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะทุกคนใครที่แบบว่า ชอบความสะดวกสบายเรามีครอบครัวใหญ่ก็จริงแต่ครอบครัวของเรามีแค่ห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายแนะนำเอาเป็นแบบเจ็ดที่นั่งดีกว่าเพราะว่าเดินทางไกลเราก็จะไม่เมื่อยนะคะถ้ามีผู้สูงอายุหรือมีเด็กยิ่งดีเลยเขาจะแบบว่าสามารถปรับตรงเนี้ยขึ้นมาได้นะแล้วก็เอนได้สุดเลยเห็นไหมข้างหลังเนี้ยเราสามารถดันเข้าไปได้อีกนะแล้วก็มีพื้นที่เก็บของอีกสบายมากๆสะดวกด้วยแล้วก็ชอบตรงเบาะที่สีเขาดูไม่สกปรกเนาะสีดูแบบไม่สกปรกถึงจะมีจิตรกรฝาผนังก็จะไม่เป็นอะไรเนาะสะอาดสะอ้านอยู่ดูข้างบนของเขาก็ยังแบบว่าไม่เลอะเทอะเท่าไหร่นะไม่เลอะเลยแหละไม่เลอะเลยแหละเพราะว่ารถคันนี้รู้สึก ไม่ห้าหมื่นน่าจะเหมือนไม่ได้ใช้อะ <laughs> นะคะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูคันต่อไปดีกว่า นี้ก็คันสุดท้ายนะคะที่ยังไม่มีเจ้าของก็เป็น Hyundai H วัน ตัวนี้เป็นตัวหน้าตึกเช่นกันปี สองพันสิบเก้า รถของเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลม่วงๆนะแบบว่าอมๆอ่ะเออคือแต่แต่ในในเล่มอ่ะเขียนว่าสีน้ำตาลนะคะแต่คือสีสวยอ่ะคันนี้เป็นตัว E-Lite นะคะตัว E-Lite ตัว E-Lite เลยก็ รถสวยเดิมแล้วก็สีก็ดูสวยแปลกๆอ่ะสวยคือไม่ค่อยได้เห็นน่ะรถแบบนี้วิ่งบนท้องถนนก็ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันสีสวยดีแล้วก็พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะสามก้าน multifunction เช่นกันดูเครื่องเสียงก็มีจอสัมผัสแล้วก็แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะเบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะมาจากศูนย์เลยเบาะสีครีมนะคะสีครีมแล้วก็คนขับเนี่ยดึงลงมาเลยโอ้ จะเดินทางใกล้ไกลอ่ะคนขับสบายห้ามหลับก็พอนะคะ <laughs> ห้ามหลับก็พอนะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันโอเคข้างหลังก็ เบาะก็ไม่ช้ำนะคะให้ดูเบาะคู่หน้าก่อนเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะสามารถนั่งแบบหมุนคุยกันได้เลยอันนี้เป็นแบบเจ็ดเอ้ยเป็นแบบขอโทษค่ะเป็นแบบสิบเอ็ดที่นั่งนะคะอันนี้เขาพับไว้เห็นไหม เราสามารถพับได้ถ้าเราไม่ใช้คู่สุดท้ายอ่ะเราสามารถพับได้ให้มันดูกว้างขึ้นเวลาเราเดินทางเราก็จะไม่เมื่อยนะคะคน ผู้สูงอายุเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เมื่อยนะคะมีเด็กน้อยก็ เขาก็จะได้แบบว่ามีพื้นที่วิ่งเล่นได้ในรถอ่ะนะ แล้วมันก็กว้างขวางไม่อึดอัด เลยจริงๆแล้วก็ถือว่าสะอาดสะอ้านมีจอมาให้ด้วยนะคะจอดูได้นะจอดูได้นะข้างบนเพดานนะคะดูสะอาดสะอ้านนะคะ บอกเลยว่าเรื่องแอร์ของ Hyundai นี่แอร์เย็นฉ่ำๆแบบฉ่ำมากแอร์เย็นฉ่ำวาวนะคะ ฉ่ำจริงๆนั่งข้างหลังก็ยังเย็นแล้วก็ไม่โยนด้วยก็คือไม่เวียนหัวแต่ถ้าใครกลัวก็สามารถไปเปลี่ยนช่วงล่างได้เช่นกันแต่ว่าช่วงล่างของเขาดีเหมือนกันนะทั้งหมดเลยแล้วก็ Hyundai อ่ะเป็นรถที่ดีมากๆประหยัดน้ำมันแค่สิบหกกิโลลิตรเท่านั้นเองถ้าใครที่แบบว่าชอบเที่ยวนะเดินทางนะรับส่งลูกนะใช้ได้ในมงในเมืองก็ได้สบายมากๆเลย ค่ะถ้าใครชอบ รถสนใจรถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ถ้าใครอยากได้รถ Hyundai ไว้ใช้งานนะคะติดต่อสอบถามฝ้ายมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยของรถ Hyundai ของร้านเราจะได้เป็นดอกเบี้ยรถเก๋งนะคะเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเราไม่ได้ดอกเบี้ยรถตู้นะคะก็คือเบ็ดเสร็จถ้าเราผ่อนประมาณเจ็ดปีก็ ดอกเบี้ยประมาณสี่บาทนิดๆ สี่ ห้า สี่บาทนิดๆนะคะเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นดอกเบี้ยรถตู้ก็จบที่ประมาณเจ็ดบาทแปดบาทอะแต่ของฝ้ายนี่สามารถขอได้ถ้าใครอยากได้รถ Hyundai ไว้ใช้งานอย่าลืมร้านแก้วอนงติดต่อฝ้ายได้เลยค่ะที่เบอร์ที่ฝ้ายทิ้งไว้ให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ